JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยครูวชิราค่ะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เรื่องพยัญชนะและเรื่องสระ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่ทบทวนนะคะ ในเรื่องของมาตรากอกาค่ะ มาดูนะคะว่าความหมายของมาตรากอกาคืออะไรนะคะ มาตรากอกาหรือแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว สระเสียงสั้นเสียงยาวเด็กๆจำได้ไหมคะ ยังจำได้อยู่นะคะ เพราะว่าเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คำในมาตรากอกาที่ผสมสระเสียงสั้น เช่น กำไล ทะลุ มะละ กะปิ ต่อไปนะคะ คำในมาตรากอกาที่ผสมสระเสียงยาว เช่น มือขวา แม่ค้า ถือของ มองดู สีแดง ปลาทู ถ้าดูได้ว่าสระเสียงสั้นคืออะไรก็คือสระอำ สระไอ จำได้ไหมคะ สระอะ สระอุ นะคะ สระอิ ถ้าดูในนี้เด็กๆก็จะจำได้นะคะ สระอือ สระอา สระแอ นะคะ สระอ จำได้นะคะ มาตรากอกาก็คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นเสียงยาว เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ มาดูตัวอย่างคำนะคะ คำว่าเพีย สะกดว่าพอลอเอียเพีย โซเซ สะกดว่าซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ จระเข้ จรออะ จอละ ขอเอเขไม่โทเค จระเข้ ต่อไป ตอ ตอไม้เอกต่อ ปอไอไป ต่อไป ต่อไปนะคะ คำว่าปลาทู ปอลออาปา ทออูทู ปาทู คำว่าน้ำตา นออำนำไม้โทน้ำ ตออาตา น้ำตา คำว่าผู้ใหญ่ ผออูผูไม้โทผู้ หอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ ตัวอย่างคำนะคะที่เขียนด้วย มาตราแม่กอกานะคะ มาตรากอกา ชบา จำปา จำปี ใบชา ปลาเสือ ดุว่าว ละกำ ตะโก้ โหระพา กะหล่ำปี บะหมี่ สีซอ กอไผ่ ใฝ่หา หน้าที่ สีฟ้า ปานี สีเทา เช้าตู่ ผู้ใหญ่ ใบเรือ เหงื่อใคร ไก่แจ้ แม่น้ำ จ้ำจี้จ้ำไช ไปมาหาสู่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เอาใจใส่ นะคะ อันนี้ตัวอย่างคำ ครูแดงอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบแล้ว นักเรียนอ่านตามนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ แล้วมองด้วยว่า เขียนอย่างไรนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ นั่งดูแล้วอ่านออกเสียงไปด้วยนะคะ ชะบา จำปา จำปี ใบชา ปลาเสือ ดุว่าว ละกำ ตะโก้ โหระพา กะหล่ำปี บะหมี่ สีซอ กอไผ่ ใฝ่หา หน้าที่ สีฟ้า ปานี สีเทา เช้าตู่ ผู้ใหญ่ ใบเรือ เหงื่อใคร ไก่แจ้ แม่น้ำ จ้ำจี้จ้ำไช ไปมาหาสู่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เอาใจใส่ นักเรียนอ่านออกเสียงแล้วนะคะ แล้วก็จำด้วยนะคะว่าคำใดเขียนอย่างไรนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำนะคะที่เอามาประกอบรวมกันนะคะ ผสมรวมกันนะคะ คำว่าหมาเห่า เด็กๆไขว่ชิงช้าอยู่ในสนาม อีกรอบหนึ่งนะคะ หมาเห่า เด็กๆไขว่ชิงช้า อยู่ในสนาม หัดอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ มาต่อไปค่ะ ออกเสียงพร้อมคุณครูนะคะ เวลาคุณครูอ่านเด็กๆก็อ่านตามด้วย เด็กทุกคนมีหน้าที่เรียนหนังสือ เด็กทุกคนมีหน้าที่เรียนหนังสือ ฉันตื่นแต่เช้าตรู่มาให้อาหารไก่ทุกวัน ฉันตื่นแต่เช้าตรู่มาให้อาหารไก่ทุกวัน เด็กๆอ่านออกเสียงตามนะคะ คราวนี้มาเป็นประโยคนะคะ พ่อไปขุดหน่อไม้ที่กอไผ่หลังบ้าน พ่อไปขุดหน่อไม้ที่กอไผ่หลังบ้าน พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ลูกด้วยความรัก พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ลูกด้วยความรัก เราควรเมตตาปราณีต่อสัตว์ เราควรเมตตาปราณีต่อสัตว์ เด็กๆนะคะ อันนี้คือเป็นอะไร เป็นประโยคแล้วนะคะ เอามาผสมกันนะคะ ประกอบเป็นรูปประโยคนะคะ ตอนนี้เรามาขึ้นภาระงานนะคะ สิ่งที่คุณครูให้เด็กๆทำนะคะ เด็กเตรียมสมุดค่ะ เตรียมสมุดนะคะ สมุดแบบฝึกหัด หยิบมาลอกเขียนวันที่เลยนะคะ วันที่วันนี้ เขียนเสร็จแล้วลอกโจทย์ค่ะ โจทย์มีว่านะคะ หาคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาตามสิ่งของที่กำหนดให้ ข้อละ3คำ หาคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาตามสิ่งของที่กำหนดให้ ข้อละ3คำ ครูแดงจะให้นะคะเด็กๆหาคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผลไม้ อวัยวะ สี แล้วก็ดอกไม้ แล้วก็ของใช้นะคะ เด็กๆเขียนโจทย์เสร็จนะคะ เด็กๆก็เขียนว่า 1 ผลไม้ แล้วก็เว้นบรรทัดไว้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้บรรทัดแยกกัน 2 อวัยวะ มีอะไรบ้าง 3 คำนะคะ อย่างละ3คำ แล้วก็ขีดเส้น ขั้นเสร็จ1ข้อ คำว่าสี มีสีอะไรบ้าง คำว่าดอกไม้ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้น เด็กๆเขียนเลยค่ะ ครูแดงรอให้เด็กๆลอกสักครู่หนึ่งนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ ทำงานควรทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็สะอาดด้วย ลบ ให้สะอาด ขีดเส้นบรรทัดให้ตรง อันใหม่นะคะ มี2ภาระงานนะคะ ภาระงานต่อไปเขียนคำในแม่ตะมาตราแม่กอกาจากภาพและแต่งประโยค เขียนคำนะคะ แล้วก็อะไรลูก แต่งประโยคด้วยนะคะ ภาพแรกเด็กๆจะเห็นว่าเป็นภาพอะไรคะ ผลไม้ ชื่อว่ามะละกอ ภาพที่2เป็นชื่อว่า ตะกร้า ภาพที่3อะไรคะ มีน้ำล้อมรอบเรียกว่าอะไร เรียกว่าเกาะ ข้อ4ตัวแบบนี้เด็กๆรู้จักไหม น่าจะรู้จักนะคะ เรียกว่าม้าน้ำ เด็กๆเขียนคำ ไม่ต้องวาดภาพนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วอยากวาดภาพได้ อนุญาตให้วาดได้ เขียนคำไว้ เขียนประโยค เว้นอย่างละบรรทัดนะคะ คำ1บรรทัด ประโยค1บรรทัด แล้วก็ขีดเส้นนะคะ แล้วก็ขีดเส้น พอข้อ2ก็เขียนคำ แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งก็แต่งประโยคนะคะ ครูแดงจะให้เด็กๆดูภาพสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำอะไรกันคะ มาเฉลยในส่วนของอันนี้ครูแดงไม่เฉลยนะคะ เพราะว่าประโยคเด็กๆต้องแต่งเองนะ ส่วนคำไม่ยาก มะละกอ ตะกร้า คำว่าเกาะ คำว่าม้าน้ำ เด็กๆรู้กันอยู่แล้วนะคะ ครูแดงไม่เฉลยนะ แล้วเดี๋ยวครูแดงทิ้งเวลาให้เด็กๆทำสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวครูแดงจะมาเฉลยภาระงานที่1ให้ดูนะคะว่าเด็กๆทำทำนองนี้ไหมนะคะเสร็จไหมคะเด็กๆ เสร็จหรือยัง พร้อมที่จะมาดูเฉลยว่าจะเหมือนกับครูแดงไหมคะ ครูแดงจะเฉลยให้ดูนะคะ เขาบอกว่าหาคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาตามสิ่งของที่กำหนดให้ข้อละ3คำ ผลไม้เด็กๆเอาอะไรลูก นะคะ ผลไม้ที่เป็น มาตรากอกานะคะ ก็จะมีคำว่าเงาะ นะคะ มะละกอ แล้วก็ ลำไย นะคะ ส่วน อวัยวะนะคะ ก็จะมีคำว่า ไต เพราะว่าไม่มีตัวสะกดนะ ตา หู สีนะคะ ก็เป็น สีอะไร สีฟ้า สี เทา สี ดำ ดอกไม้นะคะ อะไรคะ ดอกไม้อะไรคะ จำปี จำ ปา เมื่อกี้เราอ่านคำก็มีนะคะ ที่เราอ่านคำเมื่อกี้เนี่ย นะคะ ช่วงแรกนะคะ แล้วก็ มะลิ ของใช้มีอะไรบ้าง ของใช้นะคะ ไม้ถู ไม้ถูรู้จักไหมคะ ไม้ถูพื้น ถอถุงนะคะ โต๊ะ แล้วก็ หวีนะคะ เสร็จนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ ของอันนี้นะคะ ภาระงานที่2ครูแดงไม่เฉลยให้นะคะ ให้เด็กๆเอานำมาส่งให้คุณครูนะ งานทุกอย่างที่คุณครูสอนไปเด็กๆต้องนำภาระงานมาส่งคุณครู วันนี้เสร็จแล้วทำไม ถ่ายรูปให้อะไรคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูประจำชั้นทุกคนนะคะ วันนี้นะคะสำหรับเรื่องของมาตราแม่กอกานะคะ ก็จบลง มาตราแม่กอกาคือคำที่ทำไม ไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะจำให้ได้นะคะ วันนี้นะคะก็ จบเพียงเท่านี้ดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ